นี่เลยครับคือ HP Spectre Fold นะครับโน้ตบุ๊กที่เป็นมากกว่าโน้ตบุ๊กธรรมดา เพราะว่าเขาสามารถพับจอได้แบบนี้ครับ อาจจะยังไม่ตื่นเต้นใช่ไหมแต่ว่าสามารถถอดคีย์บอร์ดแบบนี้ด้วยครับ เพื่อเป็นจอขนาดใหญ่ สิบเจ็ด นิ้ว แล้วก็สามารถตั้งได้แบบนี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครสงสัยนะครับว่าเฮ้ยโน้ตบุ๊กที่พับจอได้ตั้งได้แบบนี้จะทำอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้แพนแบไต๋ให้ดูครับ ที่ผ่านมานะครับโน้ตบุ๊กเนี่ยก็จะมีภาพจำแบบเดิมๆนะครับก็คือมีหน้าจอมีคีย์บอร์ด แล้วก็มี trackpad นะครับแต่ว่าครั้งนี้ HP เขาออกแบบคอนเซปต์ใหม่ครับก็คือทำหน้าจอให้ใหญ่ขึ้นได้ถึง สิบเจ็ด นิ้ว มีคีย์บอร์ดมี trackpad เหมือนเดิม แต่ว่าสามารถพับครึ่งเพื่อให้พกพาได้สะดวกขึ้นครับซึ่งข้อดีของการที่เราสามารถพับจอได้เนี่ยก็มีเยอะนะครับ สมมุติเราอยากได้จอที่กว้างๆเนี่ยเราก็กางออกมาแบบนี้ แล้วก็ดึงสลักขาตั้งด้านหลังออกมานะครับ จะได้จอขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถทำงานได้ง่ายขึ้น หมายถึงว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะเปิดหน้าหนึ่งไว้หาข้อมูล เปิดหน้าหนึ่งไว้พิมพ์นะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ เป็นการแก้ pain point ของคนที่อาจจะใช้โน้ตบุ๊กที่จอเล็กหน่อยเนี่ยไม่สามารถแบ่งหน้าจอทำงานได้สะดวกแบบนี้นะครับหรือถ้าเกิดใครอยากใช้เป็นโหมดแท็บเล็ตนะครับ ก็สามารถแบบดึงออกมาเอาคีย์บอร์ดออกไปเลยนะครับ แล้วก็ใช้นิ้วทัชสกรีนได้แบบนี้ หรือว่าจะพิมพ์อย่างเงี้ยก็สามารถพิมพ์ได้นะครับ ก็จะมีคีย์บอร์ดขึ้นมาแบบนี้เหมือนกันครับ แต่ว่าถ้าเกิดอยากได้โหมดแบบโน้ตบุ๊กปกตินะครับ เราก็ทำการเก็บขาตั้งนะครับ พับจอให้เป็นแบบเดิมนะครับ จากนั้นเนี่ยเราเอาคีย์บอร์ดมาวางแบบนี้ ซึ่งพอวางปุ๊บเนี่ย ตัว HP นะครับจะมีเซ็นเซอร์ที่ตรวจจับเพื่อการปรับขนาดหน้าจอให้เป็นหน้าจอ สิบสองจุดสาม นิ้วที่เป็นแบบโน้ตบุ๊กปกติ แล้วการวางคีย์บอร์ดแบบนี้เนี่ยทำให้คีย์บอร์ดเนี่ยชาร์จไปได้ด้วยนะครับ แต่ว่าเราสามารถทำอีกโหมดหนึ่งได้ครับ ก็คือการขยับมาแบบนี้เพื่อให้ได้พื้นที่การทำงานเพิ่มขึ้นครับ หน้าจอที่ทุกคนเห็นว่าพับได้แบบนี้นะครับ ก็ใช้เป็น panel แบบ โอ แอล อี ดี นะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ย panel โอ แอล อี ดี เป็น panel เดียวนะครับ ที่ทำให้เกิดจอพับได้หรือจอโฟลได้แบบนี้นะครับ หน้าจอเนี่ยให้ความละเอียดมาอยู่ที่ หนึ่งเก้าสองศูนย์ คูณ สองห้าหกศูนย์ นะครับ ที่ทาง HP เนี่ยเรียกว่า สองจุดห้า เค หน้าจอรองรับการทัชสกรีนแบบนี้นะครับ หรือว่าจะใช้ปากกาก็ได้ที่ติดอยู่ข้างเครื่องแบบนี้นะครับ สามารถทัชได้เหมือนกันนะครับ สัดส่วนหน้าจอเนี่ยให้มาอยู่ที่ สามต่อสอง นะครับ ซึ่งก็เป็นสัดส่วนที่โอ้โหทำงานได้เต็มตานะ และหน้าจอนะครับก็รองรับคอนเทนต์แบบ เอช ดี อาร์ แล้วก็ให้สีมาสดใสนะครับ ทำงานหรือว่าดูหนังได้สบายเลยฮะ ส่วนจอที่พับได้แบบนี้นะครับ ก็ใช้หลักการเดียวกับสมาร์ทโฟนจอพับเลยนะครับ ก็คือจะมีบานพับอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วตอนพับเนี่ยจอก็จะมีการดันเข้าไปในบานพับด้านในนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าถ้ามองตรงๆแบบนี้จะแทบไม่เห็นรอยพับเลยนะ อย่างตอนที่แพนใช้งานเนี่ยแทบไม่เห็นเลย แต่ถ้าเกิดเป็นกล้องด้านข้างนะครับ แพนลองบิดๆให้เล่นกับแสงหน่อย เราก็จะเห็นรอยพับตรงกลาง แต่ต้องบอกว่าอันนี้จริงๆนะว่ามองตรงๆอ่ะมันแทบไม่เห็นนะครับ ส่วนการพับเนี่ยพับไม่ได้สนิทนะครับ ด้วยเหตุผลที่ว่า HP เนี่ยเขาพยายามให้เราเนี่ยสามารถเก็บตัวคีย์บอร์ดเนี่ยไว้ตรงกลางได้นะครับ แบบนี้นะปึ๊บ แล้วก็สามารถพับได้แบบนี้ ก็จะเหมือนเราพกพาโน้ตบุ๊กขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วนั่นเองนะครับ ก็จะค่อนข้างเล็กแล้วก็พกพาได้สะดวกมากครับ ส่วนคีย์บอร์ดแล้วก็ trackpad เนี่ยแถมมาให้ในกล่องเลยนะครับ feeling การพิมพ์เนี่ยเดี๋ยวผมลองพิมพ์ให้ดูนะ เสียงมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่าเสียงมันก็จะแบบ นุ่มๆ พิมพ์ง่ายพิมพ์สนุกมือนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่าแถมมาในกล่องเลย แล้วก็การใช้งานเนี่ยมี สอง โหมดนะครับ ก็คือโหมดบลูทูธแบบนี้นะครับ ใช้แบบไม่ต้องเสียบสายเลย หรือว่าอีกโหมดหนึ่งเนี่ยก็คือเราสามารถเสียบสายในการใช้งานได้ เพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเกิดเราใช้ Desktop Mode แบบนี้ตลอดเวลานะครับก็อาจจะมีความกังวลว่าเฮ้ยคีย์บอร์ดเราจะแบตหมดหรือเปล่านะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูเขาก็จะมีสายเนี่ยแถมมาให้ในกล่องเหมือนกันนะครับ อันดับแรกเนี่ยอันนี้เป็นโหมดบลูทูธนะ เดี๋ยวผมลองปิดก่อน ปิดด้านข้างตรงนี้นะครับ พอปิดปุ๊บเนี่ยจะกดไม่ติดแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้ตัวอะแดปเตอร์นี้นะครับ เสียบเข้าแบบนี้ แล้วก็รอนิดนึงนะครับ มันจะมีเสียงตื้อดึงขึ้นมา เราก็จะสามารถใช้ได้แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครใช้โหมดนี้ตลอดเวลา ก็สามารถทำแบบนี้ได้ครับ ส่วนปากกานะครับเขาก็แถมมาเป็นปากกาที่เรียกว่า Digital Pen นะครับ ที่รองรับ Palm Rejection นะครับ หรือว่าการที่เราสมมุติเราจะวาดรูปนะครับ ฝ่ามือของเราเนี่ยจะไม่จะไม่โดนจอนะครับ เห็นไหมมันก็จะขึ้นแค่ตรงที่เราเขียน ตรงมือของเราถ้าเราถูๆเนี่ยมันก็จะไม่มีการขึ้นตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ดี แล้วก็รองรับ Pen Hovering นะครับ เป็นการเหมือนแบบเราเอาปากกาไปใกล้ๆอ่ะมันก็จะมี cursor ให้เห็น ให้เราสามารถแตะได้แม่นยำมากขึ้นนะครับ ในปากกานะครับเขาก็จะมีปุ่มให้ สอง ปุ่มตรงนี้นะ ซึ่งก็จะเป็นปุ่มที่ถ้าด้านบนเรากดค้างไว้แล้วเราแตะจอเนี่ยจะเป็นการคลิกขวานะครับ จะกด back จะกด refresh อะไรก็ได้นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเราสามารถชาร์จข้างๆได้แบบนี้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยถ้าเกิดเราตั้งมัน desktop mode เนี่ยมันคือด้านขวามือของคนที่ใช้งานนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการชาร์จแล้วก็เป็นการพักปากกาด้วย แต่ถ้าเกิดเราตั้งเป็นโหมดโน้ตบุ๊กเนี่ยก็จะเป็นการแปะข้างล่างเครื่องเพื่อชาร์จ แล้วก็พักปากกาเองครับ แต่จริงๆเนี่ยจุดอื่นๆก็สามารถพักปากกาได้นะ สามารถติดแม่เหล็กได้นะครับ เราจะพักข้างบนพักข้างล่าง พักตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่รวมถึงคีย์บอร์ดก็สามารถพักได้เหมือนกัน เนี่ยมันก็พักได้หลายที่แล้วแต่เรานะครับ แต่ว่าจุดเดียวที่ชาร์จได้คือข้างเครื่องตัวนี้ครับ ซึ่ง HP Spectre Fold เครื่องนี้นะครับมาพร้อมกับ Windows สิบเอ็ด Pro แท้ครับที่แถมมาให้ตั้งแต่แกะกล่องเลย นอกจากจะไม่ต้องลำบากไปหาลงแยกแล้วนะครับ ยังได้เวอร์ชัน Pro ที่มีฟีเจอร์มากกว่าเดิมด้วยนะครับ ซึ่ง Windows สิบเอ็ด เวอร์ชันหลังๆเนี่ยเขาจะมีฟีเจอร์ Copilot ครับ ซึ่งเป็นฟีเจอร์ เอ ไอ เหมือน Bing เอ ไอ นั่นแหละที่ฝังตัวเข้าไปอยู่ใน Windows ของเราเลยนะครับ ฟีเจอร์เด่นๆที่ Windows Copilot ทำได้เนี่ยก็เลยจะมากกว่า Bing เอ ไอ ทั่วไปครับ อย่างเช่นสรุปหน้าเว็บที่เราเปิดอยู่นะครับ คือสมมุติว่าเราเปิดเจอข่าวเนี่ยแล้วเราอยากให้แปลแบบเร็วๆ ก็สามารถให้มันอ่านแล้วก็สรุปให้เราฟังได้ครับ โดยคำสั่ง summarize this page ครับ ตั้งค่านะครับ หรือว่าใช้ฟีเจอร์ที่มีติด Windows อยู่แล้วนะครับ เช่นให้เปิด Dark Mode ปิด Dark Mode ให้จับเวลานะครับ หรือว่าจะให้ Copilot นะครับช่วยเขียนเนื้อหาที่เราต้องการได้ครับ เช่น เขียนอีเมล ไอเดียของขวัญ หรือว่างานต่างๆ จนถึงตารางงานหรือว่าตารางเที่ยวได้เลยครับ และนอกจากจะวางแผนการเที่ยวนะครับยังสามารถ Export ออกมาเป็นตารางได้ด้วยครับ หรือจะใช้ DALL-E นะครับที่อยู่ใน Bing Image Creator นะครับช่วยสร้างภาพที่เราอยากได้เหมือนกัน อันนี้แพนลองสร้างตัวอย่างภาพเกี่ยวกับทริปดูครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเราสามารถทำได้โดยที่เราทำงานในหน้าจอที่เหลือได้เลย เช่นให้ออกไอเดียทำงานแล้วนำไปใส่ใน Microsoft Word หรือว่าโปรแกรมอื่นได้เลยครับ คือเป็นผู้ช่วยในการทำงานสมชื่อ Copilot จริงๆครับสำหรับกล้องเว็บแคมนะครับที่ติดมานะครับของ HP Spectre Fold เนี่ยเป็นกล้อง เอช พี True Vision นะครับมีความละเอียด ห้า ล้านพิกเซลนะครับซึ่งก็ถือว่าเนี่ยค่อนข้างชัดนะนี่แพนลองอัดให้ดูนะครับ
นี่คือภาพและเสียงนะครับจากกล้องเว็บแคมของ HP Spectre Fold ครับซึ่งภาพและเสียงที่ได้นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับถ้าเกิดคุณเอาไปประชุม Zoom หรือว่าไปประชุมผ่าน Microsoft Teams นะครับก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ซึ่งเขามีการกังวลเรื่อง Privacy ไว้ด้วยนะก็เลยให้ม่านชัตเตอร์แบบเป็น Physical มาด้วย สามารถกดได้ตรงนี้นะครับก็จะสไลด์ปิดปุ๊บอ่า ถ้าจะเปิดก็ เปิดแบบนี้ อ่าสำหรับใครที่กังวลเรื่อง Privacy ผมว่าอันนี้เขาใส่มาก็ดีครับ
สำหรับลำโพงนะครับให้ลำโพงมา สี่ ตัวนะครับซึ่งได้รับการจูนผ่าน Bang and Olufsen นะครับซึ่งต้องบอกว่าเสียงเขาค่อนข้างโอเคเลยนะมีความดังที่ดีนะครับแต่ว่าเบสอาจจะไม่ได้เยอะมากเดี๋ยวเราลองฟังกันดูครับ อ่าเสียงจะดังประมาณนี้นะซึ่งแพนต้องบอกตรงๆนะครับว่าดังมากนะแต่ว่าโอเคเบสอาจจะไม่เยอะมากนะครับซึ่งถ้าเกิดใครจะเอาไปดูหนังฟังเพลงเนี่ยแพนว่าเพียงพอครับรอบๆตัวเครื่องนะครับของ HP Spectre Fold นะครับต้องบอกว่าเขาก็ให้พอร์ตมาประมาณหนึ่งครับก็ให้ ยู เอส บี ซี มา สอง พอร์ตนะครับเป็น Thunderbolt สี่ ด้วยรองรับความเร็ว สี่สิบ Gigabit per sec นะครับซึ่งก็จะมีทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับถ้าเป็น Desktop Mode ก็จะเป็นด้านบนด้านล่างเหมือนกันแค่คนละทิศเท่านั้นนะครับและเขาก็ยังมีนะครับเป็น hub แบบนี้นะครับที่เรียกว่า เอช พี Envy ยู เอส บี ซี Hub นะครับซึ่ง hub นี้จะทำให้เครื่องนี้สามารถเชื่อมต่อพอร์ตได้หลากหลายมากขึ้นนะครับเพราะว่าให้ ยู เอส บี เอ มา สอง พอร์ตนะครับให้ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ให้ ยู เอส บี ซี ที่รองรับการชาร์จไฟด้วยแต่ว่าน่าเสียดายนะครับที่ไม่มีพอร์ตหูฟัง สามจุดห้า มิลมาให้สำหรับใครที่เป็นสายฟังเพลงด้วยพอร์ต สามจุดห้า เนี่ยก็อาจจะต้องหาอะแดปเตอร์มาเพิ่มนะครับซึ่งพอเสียบแล้วก็จะมีไฟขึ้นแบบนี้นะครับเป็นการ ยืนยันว่าเราทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วครับสำหรับดีไซน์ส่วนอื่นๆนะครับก็ตามสไตล์โน้ตบุ๊ก เอช พี ยุคใหม่นี่เลยครับทั้งโลโก้ เอช พี กลางหลังเครื่องนะครับแล้วก็สีน้ำเงินเข้มจนเกือบดำด้านนะครับชื่อว่า Slate Blue นะครับที่เรียบๆไม่ได้มีลายอะไรพิเศษนะครับส่วนด้านล่างเครื่องเนี่ยมี kickstand นะครับที่ใช้เป็นที่รองเครื่องเวลาวางแนวตั้งด้วยโดยรวมนะครับถือว่าออกแบบมาได้ดูดีเรียบหรูแล้วก็ทำงานได้หลากหลายมากๆครับสำหรับน้ำหนักของตัวเครื่องเปล่าๆนะครับรวมคีย์บอร์ดแล้วก็ปากกาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด กรัมนะครับถ้าเกิดรวมอะแดปเตอร์รวมสายชาร์จรวม hub ไปด้วยนะครับน้ำหนักรวมทั้งหมดเนี่ยจะประมาณ สองกิโลนิดๆครับ สำหรับสเปคภายในของ HP Spectre Fold นะครับ ให้มาเป็น ซี พี ยู Intel Core ไอ เจ็ด รหัส หนึ่งสองห้าศูนย์ ยู ครับ แรมให้มา สิบหก กิก แล้วก็ให้ความจุ เอส เอส ดี มา หนึ่ง เทราไบต์ครับ ซึ่งด้วยสเปคนะครับ รองรับ Thunderbolt สี่ Wi-Fi หก อี นะครับ ปิดเปิดเครื่องได้อย่างเร็วนะครับ และก็อื่นๆในเครื่องเนี่ยทำให้โน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับผ่านมาตรฐาน Intel Evo Platform ด้วยครับ ซึ่งจากการทดสอบ ซี พี ยู ด้วย Geekbench หกจุดสองจุดสอง นะครับ ได้คะแนน Single Core อยู่ที่ สองพันสองร้อยแปดสิบสอง คะแนน และ Multi Core อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คะแนน เป็นคะแนนที่เอาจริงเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับการใช้งานทั่วไป แม้จะเป็นในโหมดจอ สิบเจ็ด นิ้ว ส่วนการทดสอบกราฟิกนะครับ ทดสอบผ่าน ทรี ดี Mark ชุด Time Spy ครับทำคะแนนไปได้อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบแปด คะแนน เอาไปทำงานภาพได้สบายๆแน่นอนครับ ส่วนความเร็วของ เอส เอส ดี นะครับที่ทดสอบด้วย Crystal Disk Mark ห้า นะครับ ได้การอ่านอยู่ที่ หกพันแปดร้อยหก เมกะไบต์ per sec นะครับ และการเขียนอยู่ที่ สี่พันแปดร้อยเก้า เมกะไบต์ per sec คือการอ่านเนี่ยเร็วมากจริงๆนะครับ เปิดไฟล์ได้เร็ว เปิดเครื่องเร็วหายห่วงแน่นอนครับ จากคะแนนที่ได้มานะครับ แม้จะเป็น ซี พี ยู ปีเก่านะครับ แต่ว่าทำคะแนนได้ดีนะ สามารถใช้งานใช้ทำงานในชีวิตประจำวันได้ค่อนข้างดีครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะชมนะครับ ก็คือเรื่องของระบบระบายความร้อนครับ ต้องบอกว่าเครื่องนี้เขามีการวางเมนบอร์ดไว้ด้านบนของเครื่อง ถ้าเกิดเป็น laptop mode ถ้าเกิดเป็น desktop mode แบบนี้นะครับ จะอยู่บริเวณฝั่งซ้ายก็คือฝั่งที่มีเว็บแคมอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นการระบายความร้อนเนี่ยเลยจะอยู่ด้านบน ถ้าเป็นโหมดเดสก์ท็อปถ้าเกิดเป็นโหมดแล็ปท็อปก็จะอยู่ด้านข้าง หมายถึงว่าถ้าเกิดเราไปวางบนตักหรือไปวางบนพื้นทั่วไปเนี่ย การระบายความร้อนก็ยังทำได้ดี เพราะว่าไม่ได้ระบายผ่านด้านล่างของเครื่องนั่นเองครับ HP Spectre Fold นะครับก็ให้แบตเตอรี่ในตัวมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เก้าสิบสี่จุดสาม วัตต์อาวนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยสำหรับหน้าจอขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ แล้วก็ใช้แบตได้ค่อนข้างนานครับ อะแดปเตอร์ให้มาเป็นอะแดปเตอร์หน้าตาแบบนี้นะครับ ก็ให้อะแดปเตอร์ หนึ่งร้อยสิบ วัตต์นะครับ หนึ่งร้อย วัตต์สำหรับการชาร์จ แล้วก็อีก สิบ วัตต์เนี่ยก็เป็นสำหรับช่อง ยู เอส บี เอ ตรงนี้นะครับ ก็สามารถเสียบชาร์จได้นะครับ รองรับการชาร์จผ่านอะแดปเตอร์ พี ดี เหมือนกัน ยู เอส บี ซี นะครับ แต่ว่าต้องเป็นอะแดปเตอร์ที่มีกำลังไฟมากกว่า หนึ่งร้อย วัตต์นั่นเองครับ ข้อสังเกตที่กองบรรณาธิการแบไต๋ของเราพบนะครับ ก็คือ HP Spectre Fold เครื่องนี้นะครับ ใช้ ซี พี ยู เป็น Gen สิบสอง ก็อาจจะไม่ได้ใหม่ล่าสุด แต่ว่าเพียงพอกับการใช้งานดูหนังฟังเพลง วาดรูปแต่งรูปนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใช้งานที่หนักกว่านั้น ก็อาจจะแรงไม่พอครับ และรีวิวที่ดีต้องมีราคานะครับสำหรับค่าตัวของ HP Spectre Fold โน้ตบุ๊กดีไซน์ใหม่ คอนเซปต์ใหม่นี้นะครับ วางจำหน่ายอยู่ที่ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ซึ่งได้ทุกอย่างตรงนี้ไปเลยนะครับ จากในกล่องเลย แถมยังมี Windows สิบเอ็ด Pro แท้ Microsoft Office Home and Student แถมไปให้ในเครื่องเลยนะครับ ไม่ต้องซื้อเพิ่มแล้วนะครับ ใครก็ตามนะครับที่อยากหาโน้ตบุ๊กที่ตัวเล็ก แต่ว่าจอใหญ่ทำงานสบายใช้ เอ ไอ ช่วยได้ ตามไปสั่งซื้อกันได้ที่ เอช พี เลยครับ